หารายได้ได้เยอะๆเดี๋ยวชีวิตการเงินก็ดีเอง ผมเชื่อฮะว่าการหารายได้ได้เยอะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วมันมีผลทำให้เราเนี่ยมีชีวิตการเงินที่ดีขึ้นครับแต่ต้องบอกแบบนี้ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ทั้งหมดนะสิ่งที่เราพยายามที่จะหารายได้นะครับผ่านช่องทางต่างๆเราตั้งใจทำงานมากขึ้นนะครับเพื่อให้ได้เงินเดือนมากขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีครับแต่ล้ำไปกว่านั้นลึกไปกว่านั้นเนี่ยนะครับการหารายได้เยอะอย่างเดียวมันไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยมีชีวิตการเงินที่ดีขึ้นแบบทั้งหมดครับคุณเคยสังเกตตัวเองไหมครับเมื่อก่อนเนี่ยคุณมีรายได้ 15,000 คุณก็สามารถเอาเงิน 15,000 เนี่ยไปกินไปใช้ไปซื้อของที่คุณต้องการแล้วก็พอถูกไหม 15,000 นะครับแต่เมื่อคุณมีรายได้มากขึ้น 20,000 30,000 40,000 นะครับคุณก็ใช้ 20,000 30,000 40,000 แล้วทำไมคุณถึงคิดว่าการที่คุณมีรายได้มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้คุณมีชีวิตการเงินที่ดีขึ้นเพราะจริงๆแล้วการมีรายได้ที่มากขึ้นมันเพียงแค่ทำให้คุณเนี่ยมีคุณภาพชีวิตในการกินข้าวที่ดีขึ้นในการซื้อของที่ดีขึ้นเท่านั้นแต่มันไม่ได้บอกว่าอนาคตของคุณเนี่ยคุณจะทำงานเหนื่อยน้อยลงคุณจะมีชีวิตการเงินที่ดีขึ้นนะฮะมีเงินเลี้ยงพ่อแม่ได้ยันแก่นะครับมีเงินเลี้ยงลูกได้ยันโตนะฮะผมเนี่ยก็เลยไม่อยากให้คุณเนี่ยโฟกัสที่รายได้อย่างเดียวนะครับผมอยากให้คุณเนี่ยดูเรื่องการจัดการค่าใช้จ่ายด้วยผมไม่ได้ห้ามนะว่าคุณต้องแบบว่าเฮ้ยใช้น้อยๆประหยัดเก็บเงินอย่างเดียวไม่ใช่แบบนั้นแต่ผมอยากให้คุณเนี่ยแบ่งสัดส่วนเน้นย้ำว่าแบ่งสัดส่วนส่วนไหนที่คุณจะใช้เพื่อซื้อความสุขให้ตัวเองก็ใช้ไปครับไม่ว่ากันนะครับแต่ควรจะแบ่งส่วนหนึ่งไว้เผื่อให้คุณเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคตด้วยมีการเงินที่ดีขึ้นในอนาคตด้วยนะครับก็ฝากเอาไว้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญมันไม่ใช่รายได้แค่อย่างเดียวครับมันเป็นเรื่องของการจัดการค่าใช้จ่ายของตัวคุณเองด้วย